อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะปิดเบรกกันนะคะสั้นๆนะคะเกี่ยวกับกรณีของที่มีสมาชิกของสภายุโรปนะคะที่เข้าไปพัวพันกับเหตุอื้อฉาวการทุจริตนะคะที่ไปรับสินบนจากรัฐบาลของกาตาร์นะคะในการโหวตแล้วก็บอกว่ากาตาร์ในการจัดฟุตบอลโลกเนี่ยนะคะไม่ได้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่าใช้แรงงานเนี่ยนะคะปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยทางรัฐสภาของยุโรปเนี่ยก็ได้มีการเพิกถอนเอกสิทธิ์การคุ้มครองนะคะทางการทูตของสองสมาชิกที่ถูกสืบสวนสอบสวนในกรณีทุจริตนี้เรียบร้อยแล้วนะคะไปดูเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะคะสมาชิกทั้งสองคนก็คือมาร์ค ทราเบลล่าชาวเบลเยียมแล้วก็อันเดร คอสโซริโนชาวอิตาลีนะคะก็หลังจากที่ได้รับการร้องขอจากคณะตุลาการเบลเยียมเนี่ยก็เธอก็ได้เริ่มดำเนินการค่ะเพิกถอนเอกสิทธิ์คุ้มครองสมาชิกทั้งสองคนทันทีแล้วก็บอกว่าจะไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองพวกเขาแล้วให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงให้ได้นะคะ อย่างแม็กซิมโทเลอร์ทนายความของทาราเบลล่าซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็บอกว่าลูกความเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันดีในการที่จะถูกเพิกถอนเพราะว่า ทาราเบลล่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีอะไรต้องปิดบังไงและพร้อมที่จะตอบคำถามทุกข้อของคณะกรรมการการสอบสวนนะคะเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ฟรานซิสโกจอร์จีค่ะหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหลักในการสอบสวนพร้อมกับหุ้นส่วนของเขาก็คืออีวาไคลี่รองประธานรัฐสภายุโรปเนี่ยถูกปลดและมีการยอมรับค่ะว่ารับสินบนจากกาตาร์เพื่อโน้มน้าวการตัดสินใจของรัฐสภายุโรปเกี่ยวกับกาตาร์คือณตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่ว่าทางรัฐบาลกาตาร์เนี่ยใช้แรงงานนะคะในการสร้างสนามฟุตบอลแบบละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ปรากฏว่ามีการถูกกล่าวหาว่ามีสมาชิกสภายุโรปคนที่ถูกกล่าวหานี่แหละค่ะสองสามคนเนี่ยคือไปยกมือเพื่อที่จะเห็นชอบว่ากาตาร์เขาไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะ
ครับ อ่าครับ
แต่ปรากฏว่ามีการเปิดเผยแล้วก็โป๊ะแตกออกมาว่าคนที่ยกมือเนี่ยรับสินบนจากรัฐบาลกาตาร์ซะอย่างนั้นอืม
ครับซึ่งเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าปัญหาคอร์รัปชันก็มีอยู่ทั่วโลกนะครับ ซึ่งทางที่ยุโรปเนี่ยพอเกิดปัญหานี้แล้วเขาก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในทันที เพราะว่าการคอร์รัปชันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นภัยกับประชาธิปไตยอย่างแน่นอนครับ
อืม อืมค่ะ